บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยาภควา พาราณมสียวังวิหารติ อิสิปนะ ปะตะเนมิคะเทยะ ตะระโขภควาปะจะวัคคีเยภิกขูอมันสิเตอมันเตสิ เทมัมเมภิกขเวอัตตาปะ ภะชิเตนะนะเสวิตพายะโยจายังกาเมสุสุมะสุขัน ลิกานุโยโคหิโนคัมโปโปถุ ชะนิโกอะระนิโยอนัตถสาหิโยโยจานังอิตะกิละ มาฐานุโคโคทุกโขอนะริโยอนัตถ หิโยเอเตเตภิกขเวอุโภเต อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุป สมยะอภิญญายะสัมมาโพธายะสัมมานิพพานายะสักวัตติ กตมามหะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถะ ตถาคเตนะอภิ สัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมยะอภิ ญายะสัมมาโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอิริโยอะ ถังคิงโกมัคโคเสยยะถีทังสมาธิถิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาสังสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิยังขายังอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิส อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมยาอภิญายะสัม โพธายะนิพพานายะ สังวัตติอิทังโขปะนะภิกขเวสุขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาราชราปีติทุกขามรณะยัมปิทุกขังโสกะปะริเทวะทุกขะ โทมนุสุปยาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิป โยโคทุกโข ยัมปิฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัจจุปทานนักขันตาทุกขา อิทังโขปะนะภิกขเวทักขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปนิพามาวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทีติเสยยาทีทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิตะ ตะตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโทอริยสัจจังเยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคะนิโรโท จาโคปติ นิสักโคมุตติ อนาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขรณิโค ทุกขะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขอุทปาทิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาเยยันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิทังโข ปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันเมติ ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะ หาตับเม พันเมติ ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจันเมติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะ ตัพพันทิเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทัง ทุกขังนิโรโธอริยสัจจังสักกิต กะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขะนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันเมติ ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขะนิโรโธคทามินีปฏิภาปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเตภาเวตพันติ เม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปานิทังทุกขะนะ ปานิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภวตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เพวันติปริวัตตกังเทวตาสกายานัง ยะถาภูตังญาณทัสสนังนะวิสุทนังอโหสิเนวตาตาวิหะ ตาวาหังภิกขเวชะทะวาเกโลโสเกสมะเกสพัมเม สมะถะระพามะนิยาชะยายาส ชะชะยาสะเทวะนุสาสยะอนุตตรังสัมมาโพธิง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจายาสิงยาโตจะโขเมภิกขเวอเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปะวักกังทะวาสรัง ยะถาภูตังยาสะ ทัสสนัง สุวิพุทธังอโหสิ อะ ถาหังภิกขเวเทวะสเกโลเกสพัมมะเกสะ สัสสะสมณพราหมณิยาปะชายะสัทวะเม วานุสสายะอุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ญาณัญจะเมปาเทจะนัสสะอุปทะอุปกา เมวิมุตติอะยะมันติติชาตินาทิทาติปุนัพพโว อิทะมะจะโวภควาเว กะระนะสมิง พัญญามะมาเนอายัสสโมโกทัน ยัสสะวิระชีปังวีตะมะลังธัมมะจักขุงอุทปาทิยังกิงจิสมุทยะธัมมังสัพพันตังนิโรโท นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะภควาธัมมะจักเกกุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภา รานิสิยังอิสิปะตะเน มิคาทาเยอนุตตรังธัมมะจักกังปวัตตัง อปวัต ติยังตติสามารเนวาสภามเนนะเทวาวามาเรนะวาพัมมนาวาเกจิวาโลกะมันติกุมมานังเทวาสัทธังสุตวาจตุมาราชิกาเทวาสัทธ มนุสาเวสุงจาตุมาราชิ กานังเทวานังสัทธังสุตวา ตะติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตะวะติงสาบันเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวา สัทธมนุสาเวสุง ดุสิตาเทวานังสัทธังสุตวา นิมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปร นิมิตาวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมิตาวสวัตตีนังเทวตาสุทังสุตวาสพัมมกายา สุภัมมกริยาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภัคควตา ปรามานิสิยังอิสิปะตอน เน มิคาทายะอนุตตรังธัมมาจักกังปวัตตังอปวิตยังสามเณ วาพรหมเนนะเทวา นะวามานะเรสพัมมานาวาเกจิวาโกสัมมิติอิติหะเตนะคะเรนะเตหะมะหุ ตะเตนะยาวะพรหมโลกาสัทโทอัคคับ อะยัญจะทาสะสะหัสสีโลกตาสังกัมปิสังกัมปะกัมปิ สมปะ กัมเวทิอุปนามัตโตจะโอราโร จะ โสเกปะรุ โหโตอะติกัมเมเทวานัง วานุกาวังอัฏโข อุทาสิอนัญจะตะโรโกทัญโย ยาสิวะโกโกทัญโย อิติหิทังอายสโมโกทัญญัสสะอายาโกทัญโย โตวะนะมังอาโหสีติ